เลยเมื่อก่อน เป็นรูตรงกลางนี่ใช่ไหมนี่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  วันนี้เขาทำรั้วอย่างดีเลย ทุกคน เออ วัวหายแล้วล้อมคอกไง เห็นไหม เออ ดีดีดีมากเลยเห็นไหมคะทุกคนตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ย มันมองเห็นไปทะลุเดินไปได้ใช่ไหมที่กบเคยเห็นให้ทุกคนดู ตอนนี้เขามีรั้วทำสวยงามขึ้นมาทันที โอเค ไม่อันนี้ก็ครัวซองทุกคน6 เหรียญโอ้ได้ตั้งหลายตัว ดิ ไม่เอาเดี๋ยวกินไม่หมด
เฮ้ยนี่บอกอายุยังนี่สังเกตดูเลย ดูหมออายุเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โอ้นี่ก็น่ากิน ขนมที่นี่เยอะมาก น่ากินทุกอย่าง อันนี้น่ากินมากทุกคน โอ้พาย คุกกี้ ฝั่งนี้ล่ะ เนี่ยว่าอะไร คุกกี้เหมือนกันใช่ไหม เป็นแบบนี้ทุกคน
อันนี้ผสมโอ้มี oatmeal ด้วย
โอ้ เอาไหม
ไม่มี oatmeal มีอัลมอนด์มีอะไรมองอะไรไม่รู้เหรอ
โอ้อันนี้ อะ
ไม่มองหรอกไม่รู้หรอกเห็นเขาหยิบมอง
มองอะไร มองว่ามันจะแตกหรือเปล่าปะไปดูข้าวสารหน่อย
อัลมอนด์บอกเอ้ยมาไหมโอเคไหมเก็บที่ไหนก็ได้
ไหนบอกว่ามาซื้อของแค่ไม่กี่อย่างไง
เฮ้ยอันนี้สวยงาม
เออ สวยงามก็เอามา
อันนี้สวยเนื้อแบบนี้ไหนอันนี้แบบไหน สวยงามนู่นอันนี้แบบไหนนี่สดๆบอก
เอานี่นี่ ราคาเท่าไหร่ทำไมถูกจัง ทำไมถูกจังได้ตั้งหลายแพ็คอะ ฮะหนูไม่เข้าใจทุกคนบอกหนูหน่อย ทำไมถูกจังอะที่รักราคาดูดีๆมันใช่เหรอ พาวล่าหรือเปล่า
Well price ไม่
ทำไมได้ตั้ง4 อัน 15 เหรียญทุกคน นม
เลย ทำไมดูเนี่ยเอาไปกันแล้ว
หนูกิน
จริงๆว่า
เอามา
อันนี้ นี่เราไปซื้อหมดอันนี้ไหนนี่
เอามาเร็ว
อันนี้บอก
ใช่
อันนี้อะไร
มันยาคูเราเลย7 เหรียญ
อันนี้8 เหรียญ อันนี้
ไม่ไม่ไม่
2 เหรียญ
หนูจะเอาอันนี้
นี่อะไรโยเกิร์ตหมดแน่นอนเล็กเกินไป
เหมือนกับนมยาคูที่หนูซื้อที่บ้านเราไง
เยอะเกินไป
ไม่เยอะหรอก หนูกินมาละ2 ขวด3 ขวด
โปรตีนคีก็ใส่ตู้เย็น 50 bottle milk is guaranteed
50 อัน 50 อัน 8 เหรียญ โอ้ยหนูชอบเลยอ่ะ ถูกอ่ะ
โอเคงามหรอที่เรา
ถูกอ่ะที่ละ small หนูชอบ
เราทำไมเขาซื้อขายแค่ฟอง
โอเค ข้าวสารทุกคน 25 พาว 17 เหรียญ
Leveled up.
เอานี่แหละที่รัก
Let's do it. Should we do it tonight?
เออ
เอาไปเลย ไข่เอา ไปข้างล่างบ่
ไม่เอานม
มาเดี๋ยวมา ที่ห้องอะไรก็ได้เออไม่เห็นที่เขาด้วย
ยี่ห้อของเขา
อือ
ก็โอเคอยู่นะ20 25
อ๋อนี่ไง
yes ทำ โอเค วันนี้เราได้ข้าว เบคอน ไข่ oat milk ใช่ไหมเขาเรียก oat milk เหรอที่รัก อันนี้ตรงกลางเนี่ยคุณสามีชอบ แล้วก็นมเปรี้ยว หรือว่านมยาคูบ้านเรา50ขวดเล็ก แล้วก็องุ่นโอเค คุณอำนาจไปเอาเนี่ยมาเพิ่มทุกคน ตอนแรกว่าจะ ที่เช็ดหู10เหรียญกบมาเอาวิตามิน ไม่กบมาเอาวิตามินทุกคน
I do thank you very much. Appreciate that.
มันจะมีทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงทุกคนนี่ แบบนี้10เหรียญ กบก็จะเอาไปกิน เพราะว่าช่วงนี้กบรู้สึกว่าร่างกายของกบไม่ค่อยแข็งแรงเลย กบก็จะเอา อันนี้ไปด้วย อย่างที่บอกอันนี้มันเป็นวิตามินดีสำหรับกระดูกฟัน แล้วก็อะไรนะที่รักกระดูกฟันแล้วก็อะไรนะคำนี้ กล้ามเนื้อใช่ไหม กระดูกฟัน
Help อะไร muscle อะไร help อะไรเงาเงา
เออเนื้อกล้ามเนื้อนั่นแหละเออเอานี่ไปกินนี่แหละอะไป
ซื้อให้นานด้วยบอกซื้อเลยกลับมาหา
ไม่กลับไปเมืองไทยแล้วค่อยมาขนไป เพราะว่านางก็น้องสาวกบก็ต้องการกินแบบนี้เหมือนกัน ที่มีลูกอ่ะ นาง
อ๋อพิการ
มีของผู้ชายด้วยนะที่รัก
เออ
เอาไปไหมของตัวเอง
เออเอาอายุแค่40ขึ้นไปนะมันไม่บอก
<laughs> โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วไปจริงไปแล้วนะคะ เดี๋ยว โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
40ขึ้นไปจำไว้นะ
<laughs> ไปแล้วค่ะ 109เหรียญทุกคน